รายงานผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา ประกอบการประเมินขอเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของนายสุรเดช ศรีวิชา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนทองคำเจริญ วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนทองคำเจริญ อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ คน ข้าราชการครู สิบห้า คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน ผลการปฏิบัติงานผู้อำนวยการสถานศึกษาในห้วงระยะเวลา หก เดือนที่ผ่านมา ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้เพิ่มผลสัมฤทธิ์ การวัดผลและประเมินผล การจัดการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้เสนอแนวทางให้ทุกโรงเรียนดำเนินการจัดการเรียนการสอน ห้า รูปแบบดังนี้ หนึ่ง On-site สอง On Air สาม ออนไลน์ สี่ On Demand และ ห้า On Hand ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนทองคำเจริญ ได้จัดประชุมคณะครู รับทราบนโยบายและแนวทางการปฏิบัติ ปรับแผนการจัดการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า สร้างช่องทางการติดต่อกับผู้ปกครองและนักเรียน ผ่าน ไลน์ เฟซบุ๊ก และ Zoom โรงเรียนบ้านโนนทองคำเจริญ ได้แนวทางการจัดรูปแบบการจัดการเรียนรู้ ดังนี้ หนึ่ง On Hand ครูประจำรายวิชาแจ้งการจัดการเรียนรู้ ตารางเรียน ผ่านไลน์ โทรศัพท์ แจ้งให้ผู้ปกครองและนักเรียนมารับแบบฝึกหัด ใบงาน ครูคอยสอบถามปัญหาตามช่องทางการติดต่อ ในกรณีนักเรียนสงสัยหรือไม่เข้าใจในเนื้อหาในบทเรียน จากนั้นครูแจ้งนักเรียนส่งแบบฝึกหัด ใบงาน ตามวันเวลาที่กำหนด สอง ออนไลน์ ครูได้จัดการเรียนการสอนผ่าน Zoom ไลน์ เฟซบุ๊ก เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้สอบถามในเนื้อหาที่ครูกำลังทำการสอน สาม On Demand ครูได้ทำการบันทึกคลิปวิดีโอการสอนผ่านช่องทาง YouTube เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาและได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง เนื่องจากมีนักเรียนบางกลุ่มไม่สามารถเข้าเรียนได้ตามวันเวลาที่ครูนัดสอน นอกจากนี้ยังได้มีการทำข้อสอบและแบบฝึกหัดผ่าน Google Classroom จากการจัดการเรียนการสอนทั้ง สาม รูปแบบผลปรากฏว่านักเรียนร้อยละร้อยได้ความรู้จากเนื้อหาที่ครูทำการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งคณะครูและบุคลากร ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองในการจัดการเรียนการสอนช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า คิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ การดำเนินการตามนโยบายผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง นโยบาย เก้า จุดเน้นก้าวสู่ความเป็นเลิศได้แก่ จุดเน้นที่ หนึ่ง การน้อมนำพระบรมราโชบายและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนในสถานศึกษา และบูรณาการในแผนปฏิบัติการประจำปี แผนการจัดการเรียนรู้ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ตลอดจนโครงการที่เน้นให้ผู้เรียนและบุคลากร ได้มีความรู้ความเข้าใจ จัดการทรัพยากรและดำเนินชีวิตด้านเศรษฐกิจ อย่างสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจุดเน้นที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการศึกษาปฐมวัย มีแผนงาน โครงการ กิจกรรม พัฒนาเด็กปฐมวัยที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีหลักสูตรสถานศึกษาการศึกษาปฐมวัยที่เป็นปัจจุบัน ตลอดจนจัดบรรยากาศการเรียนรู้ที่เอื้อต่อพัฒนาการเด็ก จัดประสบการณ์การเรียนรู้ในรูปแบบ High Scope เช่น กิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อย เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเอง จุดเน้นที่ สาม การอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นเพิ่มผลสัมฤทธิ์ มีโครงการและกิจกรรมที่เน้นกระบวนการพัฒนาความสามารถด้านการอ่าน การเขียนและคิดเลขเป็นของนักเรียน เช่น โครงการพัฒนาวิชาการและจุดเน้นพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ มีแผนการสอน สื่อ นวัตกรรม เพื่อพัฒนาผู้เรียนในทุกๆด้าน มีการคัดกรอง วิเคราะห์ ประเมินผลในแต่ละกิจกรรม เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหา โรงเรียนได้มีผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน เอ็น ที สูงกว่าระดับประเทศ จุดเน้นที่ สี่ การขับเคลื่อนจุดเน้น หก มิติคุณภาพสู่การปฏิบัติ มิติที่ หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตร มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มิติที่ สอง การจัดการเรียนรู้ บุคลากรได้ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตรงตามมาตรฐานการเรียนรู้ และปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้แก่ การให้ใบงานกับนักเรียนไปทำที่บ้าน การสอนผ่านโปรแกรม Zoom ให้นักเรียนส่งงาน ทำข้อสอบผ่าน Google Classroom Google Form Live Worksheet มิติที่ สาม การใช้สื่อแหล่งการเรียนรู้และเทคโนโลยี บุคลากรได้จัดทำสื่อแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย ได้แก่โปรแกรม Zoom ไลน์ Facebook จัดทำ PowerPoint เพื่อใช้สำหรับการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า มิติที่ สี่ การวัดและประเมินผล มีเครื่องมือแบบทดสอบประจำหน่วยการเรียนรู้ที่ได้มาตรฐาน มีความสัมพันธ์กับการทดสอบระดับชาติ มีการกำหนดเกณฑ์การประเมินที่สอดคล้องกับการวิเคราะห์ข้อมูลของผู้เรียนรายบุคคล มิติที่ ห้า การนิเทศภายใน มีการจัดทำแผนพัฒนาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยส่งเสริมให้ครูผู้สอนใช้ข้อสอบที่ได้มาตรฐาน มีการนิเทศผ่านซูม มีการรายงานการจัดการเรียนการสอน ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน สู่การยกระดับคุณภาพของผู้เรียน มิติที่ หก การวิจัยในชั้นเรียน มีโครงการพัฒนาวิจัยในชั้นเรียนในแผนปฏิบัติราชการประจำปี นำวิจัยไปใช้ประโยชน์ในทางปฏิบัติและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จุดเน้นที่ ห้า ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัย มีการแต่งตั้งคณะกรรมการอาสาพัฒนาสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนนิเทศติดตามประเมินผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เสริมสร้างทักษะชีวิตให้กับนักเรียนได้แก่ โครงการเลี้ยงไก่ไข่ โครงการเลี้ยงปลาดุก โครงการเกษตรพอเพียง และโครงการส่งเสริมทักษะอาชีพ จุดเน้นที่ หก โรงเรียนคุณภาพของชุมชน มีการประชุมกำหนดจุดเน้นผู้รับผิดชอบโครงการ ที่ส่งเสริมและพัฒนาความสะอาดและสภาพแวดล้อมในโรงเรียน มีการปรับปรุงอาคารเรียน อาคารประกอบต่างๆ โดยเน้นเรื่องความสะอาดบรรยากาศน่าเรียนรู้ เพื่อให้งานอาคารสถานที่เหมาะสมต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เฝ้าระวังและส่งเสริมด้านความปลอดภัยในโรงเรียน ได้แก่ การจัดเวรยาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมงานอนามัย ตลอดจนการจัดกิจกรรมให้ความรู้ด้านการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเบื้องต้นจากองค์กรภายนอก โรงเรียนบ้านโนนทองคำเจริญ เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล มีการบริหารจัดการสู่ความเป็นเลิศในทุกๆด้าน จุดเน้นที่ เจ็ด การประกันคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนพัฒนาและดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ตลอดจนติดตามผลการดำเนินงานเป็นระยะ และนำผลการดำเนินงานไปใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา จุดเน้นที่ แปด เขตสุจริต โรงเรียนสุจริต โรงเรียนได้มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ โดยการอบรมนักเรียนขณะทำการเรียนการสอนออนไลน์ มีการสอดแทรกคุณธรรมในเนื้อหาการสอน จุดเน้นที่ เก้า การพัฒนาครูสู่ความเป็นครูมืออาชีพ โรงเรียนมีข้าราชการครูและบุคลากรที่เพียงพอครบตามวิชาเอก ส่งเสริมให้ครูจัดทำแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล และดำเนินการตามแผน ส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเองทางออนไลน์ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนำทักษะความรู้ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแก่นักเรียน พร้อมทั้งจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆ อย่างครอบคลุมผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนทองคำเจริญ ได้ขับเคลื่อนสถานศึกษา พัฒนาบุคลากร ผู้เรียน เพื่อยกระดับคุณภาพมาตรฐานโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพ จนมีผลงานระดับเขตพื้นที่ ระดับจังหวัด และระดับภาค ปรากฏผลในการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนกลุ่มเครือข่าย ส่งผลงานระบบนิเทศภายใน ได้รับรางวัลลำดับที่ หก ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา สอง ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนกลุ่มเครือข่าย ส่งผลงาน ชุมชนการเรียนรู้ พี แอล ซี สาม ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนกลุ่มส่งผลงานโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School สี่ ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดสื่อสร้างสรรค์ หนังสั้นต้านยาเสพติด ระดับจังหวัด จัดโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ห้า ได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมการพูดประกวดเล่าเรื่อง หัวข้อประวัติศาสตร์ท้องถิ่น จัดโดยสำนักงานราชบัณฑิตยสภา จากผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนทองคำเจริญที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู ผู้ปกครองและชุมชน มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการขับเคลื่อนงาน กิจกรรม โครงการต่างๆร่วมกัน เพื่อพัฒนาโรงเรียนและนักเรียนในทุกๆด้าน ให้ประสบผลสำเร็จ ทั้งนี้เพื่อจุดมุ่งหมายสูงสุด นั่นคือโรงเรียนและผู้เรียนที่มีคุณภาพนั่นเอง